สั่งพิมพ์งานแล้วเครื่องเกิด error เพราะกระดาษติดจะต้องทำอย่างไร คลิปนี้ผมมีคำตอบมาฝากทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงปัญหายอดฮิตที่เรามักจะเจอกันสำหรับคนที่ใช้เครื่องพิมพ์ นั่นก็คือกระดาษติดอยู่ในตัวของเครื่องพิมพ์นั่นเองครับซึ่งเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเจอกันบ่อยครั้งมากๆเลยมาเรามาดูสาเหตุกันดีกว่านะครับว่าเอ๊ะสาเหตุหลักๆที่ทำให้ไอ้เจ้าตัวกระดาษเนี่ยติดอยู่ในตัวของเครื่องพิมพ์เนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนมากครับก็เกิดมาจากกระดาษนี่แหละครับกระดาษอาจจะไม่ได้มาตรฐานไม่มีคุณภาพ หรือบางคนเขาไปใช้กระดาษ reuse ยังไงล่ะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับกระดาษเนี่ยติดอยู่ในตัวของเครื่องพิมพ์ก็เป็นได้ เพราะว่ากระดาษอาจจะยับหรือว่ามีรอยพับเกิดขึ้นทำให้เกิดการสะดุดระหว่างปริ้นนั่นเอง หรือว่าบางทีครับรอยหมึกบนกระดาษเนี่ยก็ไปสัมผัสนะครับกับลูกกลิ้งยาง หรือตัวฟีดของกระดาษทำให้เครื่องเนี่ยเกิดมีการดึงกระดาษแล้วก็เกิดการชะงักแล้วก็ติดขึ้น หรือแม้แต่บางคนนะครับเลือกใช้ชนิดของกระดาษที่ไม่เหมาะสมกับเครื่องพิมพ์ หรือบางคนใส่กระดาษที่ผิดประเภทลงไปครับทำให้กระดาษเนี่ยติดค้างอยู่ในตัวของเครื่องพิมพ์ได้เช่นเดียวกัน แต่วันนี้ครับใครที่เคยเจอกับปัญหานี้แล้วรู้สึกกังวลเหลือเกิน ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมมีวิธีการแก้ไขง่ายๆ มาฝากทุกๆคนแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามีกระดาษติดอยู่ในตัวเครื่องเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร สมมุตินะครับอย่างเครื่องนี้ครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆแล้วนะครับ กระดาษเนี่ยติดอยู่ในตัวเครื่อง ผมจะต้องทำอย่างไรบ้าง วิธีการง่ายๆครับ ยกด้านข้างแบบนี้นะครับ เปิดฝาด้านบนออกมาครับ แล้วก็สังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีกระดาษติดอยู่ไหม ถ้าสังเกตแล้วกระดาษไม่ติดอยู่ตรงนี้ ติดอยู่ตรงไหน ให้เราดึงโทนเนอร์ออกมาแบบนี้ครับทุกคนครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกระดาษเนี่ยจะติดอยู่บริเวณนี้ เราก็แค่ค่อยๆดึงกระดาษออกมา ถ้าบริเวณด้านหน้าเรายังหาไม่เจอว่ากระดาษเนี่ยติดตรงไหน ส่วนใหญ่อีกหนึ่งจุดนะครับที่กระดาษมักจะติด นั่นก็คือกระดาษจะติดอยู่บริเวณด้านหลังตัวเครื่องนั่นเองครับ เราก็ทำการเปิดออกมาแบบนี้นะครับ เมื่อคุณเจอกับกระดาษแล้ว ข้อควรระวังที่ผมอยากจะย้ำเตือนเลยก็คือ ค่อยๆดึงกระดาษครับช้าๆค่อยๆดึงเข้าหาตัวแบบนี้ อย่าดึงด้วยความรุนแรงนะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีเศษกระดาษนะครับขาดแล้วก็ติดอยู่ในตัวเครื่องได้แหละครับสำหรับบางรุ่นนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนที่หน้าจอครับกรณีที่เกิดมีกระดาษติดอยู่ในตัวเครื่อง เราก็แค่ทำตามสเต็ปนะครับแล้วเราก็จะได้รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยกระดาษเนี่ยติดตรงส่วนไหน แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีหน้าจออยู่ๆเกิดกระดาษติดแล้วก็เครื่องเกิด error ขึ้นมาใจเย็นๆไม่ต้องกังวลนะครับให้เราสันนิษฐานได้เลยครับว่า สาเหตุที่ทำให้เครื่อง Error เนี่ยก็คือกระดาษติดนั่นเองครับ วิธีการก็เหมือนที่ผมบอกไปครับ เช็คเครื่องของเราได้เลยเปิดฝานะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ส่วนใหญ่กระดาษก็จะติดอยู่แค่ไม่กี่จุดเท่านั้นเองครับ ค่อยๆดึงเข้าหาตัวย้ำนะครับ ค่อยๆดึงเข้าหาตัว อย่าดึงด้วยความรุนแรงครับ ถ้ากระดาษติดหรือว่ามีเศษกระดาษหลงเหลืออยู่ในนั้น จะกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับทุกคนครับง่ายๆแค่นี้พอหลังจากที่เราแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อย เครื่องพิมพ์ของคุณก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วล่ะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ต่อจากนี้ไปครับ ถ้าเครื่องพิมพ์ของคุณนะครับเกิด Error ขึ้นมา อย่าเพิ่งตกใจนะครับทุกคนครับ ทำใจสบายๆสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกระดาษมักจะติดอยู่ในนั้นนะครับ คุณก็สามารถแก้ไขตาม step ที่ผมบอกไปง่ายๆแค่นี้เครื่องพิมพ์ของคุณก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญครับ เราก็จะมีเทคนิคแบบนี้เนี่ยนะครับมาแชร์ให้กับทุกคนอีกเช่นเคย อย่าลืมกดติดตามไว้ที่ช่องของ Canon Thailand นะครับ
Canon, delighting you always.